นี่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 เขามาครบแล้วสามคน สามคนอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาเล่นเรื่องนี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ครับ เอกเขนกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปิดท้ายเอกเขนกนี่ให้หน่อยปิดท้ายเบรกนี้เดี๋ยวฟังเสียงจริงๆเขาเลย
โอ้
บรรยากาศเป็นไงเรามาสามคนโอกาสอย่างนี้หายาก
ร่วมคอนเสิร์ตด้วย
เราจะปล่อยเวทีให้เขาเลย
อ่าให้สามสามน้องทั้งสามเลยโชว์กัน
สามคนโชว์เลย นะจะได้เอาเสียงจริงเพราะว่าเฉลียงนี่เขาจะมียุคหลายๆยุคใช่ไหมฮะแล้วมายุคล่าสุดปัจจุบันแล้ว
หลายยุคมากเลยเพราะทั้งนั้น
เอ เอฟ ด้วยโอ้โหจะมันมากเพราะมาก
เออ
เอกเขนกปิดท้ายก่อนที่เราจะไปเป่ายิงฉุบ
ค่ะ
นะครับอ้าวยกให้เลยครั
ได้เลยอ่าเชิญค่ะ
บ
ฟ้าฟ้าเตือนให้ดาว ดาวก็เดือนแล้วเตือนตะวัน เหนื่อยไหม ฟ้าเป็นห่วงจันทร์ถ้าเหนื่อยกัน พักลงคงดี ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายอย่าทำหัวใจเกกมะเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้
แค่แขนชวนแปลกตา บอกเข่าบอกขาและชวนสะดือ อ่อนล้าไม่เพลียบ้างหรือ ฝากบอกมือพักกันเป็นไร
ทำสบายสบายทำหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายอย่าทำหัวใจเกกมะเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้